สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันอีกแล้วเนาะ ส่วนของเรื่องที่จะเตือนวันนี้นะคะ พอดีเนี่ยช่วงนี้ได้มีโอกาส on เฟซบ่อยขึ้นนะคะ แล้วก็ ไปเจอเพจหลายเพจนะที่เขา ประกาศรับซื้อรูปภาพจากการถ่ายรูปนะคะ แต่ว่าขอให้เป็นเงื่อนไขคือจะต้องเป็นรูปที่เราถ่ายเองนะ ทั้งรูปคนรูปวิวต่างๆ หรือว่ารูปต่างๆที่เราถ่ายจากกล้องของเราเองนะคะ อันนี้เป็นเงื่อนไขที่ทางเพจเขาให้มาเนาะ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนนะคะ ที่แบบเล่นออนไลน์หรือว่าเล่นโซเชียลคงก็คงจะเจอบ้างนะคะ ในการที่แบบมีเพจบางเพจมารับสมัครรับซื้อรูปภาพต่างๆนะคะ วันก่อนเราก็เลยแบบเอ๊ะ อยากรู้เหมือนกันนะว่ามันมันจะได้เงินจริงไหม หรือว่ามันยังไง เพราะว่าเพจที่มาประกาศรับซื้อรูปภาพอะค่ะ มัน อืมมันก็น่าสงสัยเนาะเราด้วยความที่เราก็เป็นคนอยากรู้นะคะ ก็เลยทัก inbox เข้าไป ทีนี้ก็มีทางแอดมินแจ้งตอบกลับมาว่า สวัสดีค่ะคุณพี่ ก็จะพูดถึงรายละเอียดต่างๆ ว่ารับซื้อรูปจะต้องมีมีมีขั้นตอนยังไงนะคะ อันดับแรกเลยคือเงื่อนไขคือเราจะต้อง add ไลน์ค่ะทุกคน อืม <laughs> ซึ่งซึ่ง add ไลน์อ่ะทุกคนก็น่าจะเข้าใจว่า เอ้าทำไม รับซื้อรูปมันต้อง add ไลน์บางทีมันก็มันมันเริ่มแปลกๆขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยเขาก็เลยถามว่าคุณพี่ยังสนใจอยู่ไหม อ่ะพอเราตอบว่าสนใจอ่ะทีนี้เขาก็จะส่ง ไอ ดี ไลน์มาให้เรานะคะ แล้วก็บอกว่าให้รีบให้รีบสมัครให้รีบ add ไลน์มานะคะ เพื่อที่จะเอาเอารูปนั้นอะไปประเมินราคากับกับทางแอดมินให้เร็วที่สุดจะได้เงินเร็วที่สุดอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน ทีนี้พอผ่านไปเนี่ยพอเราไม่ตอบเขาไปอีก เขาก็จะทักมาอีกว่าคุณพี่ add ไลน์มาหรือยังคะ อันนี้ซึ่งก็ไม่ปกติแล้วนะไม่มีเพจที่แบบว่าจะจะมาคะยั้นคะยอให้ให้คนอื่นแบบ add ไลน์ได้แบบบ่อยขนาดนี้นะคะ ซึ่ง หลังจากนั้นนะคะก็ก็จะมีพอเราไม่ตอบเขาก็จะทักมาอีกเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ ทุกคน ซึ่งอยากจะบอกว่าอันนี้นะคือมิจฉาชีพนะคะ ขอให้ทุกคนจงระวังถ้าเห็นเพจที่แบบว่ารับซื้อรูปภาพหรือว่ารูปถ่ายอะไรเงี้ยค่ะ ขอให้ทุกคนเลื่อนผ่านไม่ต้องไปสนใจหรือว่า ไม่ต้องไปคอมเมนต์หรือว่าอะไรทั้งนั้นนะคะ เพราะว่านี่คือมิจฉาชีพนะคะ เตือนภัยนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าเรา add ไลน์ไปอ่ะเขาอาจจะมีการสอบถามแล้วก็ดึงข้อมูลหรือว่าให้เราอ่ะเล่นเกมทำเป็นกิจกรรมที่หนึ่งที่สองระวังรอประเมินรูปภาพอยู่ คุณจะต้องเล่นเกมนี้ให้ผ่านทำกิจกรรมที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วก็มีการโอนเงินไปให้เขาเพื่อที่จะ ทำเลเวลผ่านอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนอันนี้ขอเตือนภัยไว้นะคะ ด้วยความหวังดีค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ take care ค่ะ